อยู่ปีหนึ่งนะคะพี่น้องในช่วงพักร้อนมีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ไปเดินเล่นตามชายฝั่งของทะเลสาบขนาดใหญ่ซึ่งในขณะที่เขาเดินไปเนี่ยเขาก็เจอก้อนหินก้อนหนึ่งเขาก็สังเกตตรงร่องเล็กๆใช่ไหมคะทะเลสาบจะกว้างแล้วเขาก็สังเกตร่องเล็กๆของก้อนหินระหว่างก้อนหินเนี่ยมีต้นอ่อนต้นไม้ต้นอ่อนนะคะงอกอยู่ระหว่างร่องนั้นและเห็นได้ว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้รับแสงแดดสักเท่าไหร่และมีน้ำที่ไม่สามารถเพียงพอในการดูแลต้นไม้ต้นนั้นที่จะให้เติบโตขึ้นมาได้ทั้งยังแต่เราเห็นได้ว่าต้นไม้ต้นนั้นมีเกราะป้องกันที่เข้มแข็งแล้วก็มีหินที่ล้อมรอบ ทำให้พายุและลมไม่สามารถที่จะทำอันตรายกับต้นไม้ต้นนั้นได้พี่น้องคะที่พักพิงอันปลอดภัยของต้นอ่อนเนี่ยทำให้นึกถึงบทเพลงบทหนึ่งที่เคยได้ฟังบ่อยๆหรือว่าเป็นบทเพลงที่ หลายคนก็ยังไม่เคยได้ฟังที่มีเนื้อความว่าพระเยซูเปรียบดังศิลาซึ่งกำบังข้าให้พ้นภัยในบทเพลงนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าถ้อยคำเนี่ยบรรยายถึงสิ่งที่เราหลายคนเนี่ยต้องการพี่น้องคะเมื่อเราเผชิญหน้ากับผู้ที่ประสงค์ที่จะทำร้ายชีวิตของเราและไม่ยำเกรงพระเจ้าเมื่อเราตกอยู่ในเป้าของคนที่ประพฤติชั่วเราสามารถระลึกถึงคำพยานของผู้ที่เขียนสดุดีสดุดีมี150บทแต่ละบทเขียนถึง การปกป้องการดูแลการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นศิลาของเราทรงไว้วางใจและทรงเข้มแข็ง เป็นที่ลี้ภัยให้กับเราและจะทรงคุ้มครองชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเจอกับ อาจจะเจอกับลมกับฝนกับพายุที่เข้ามาและในตอนนี้เราก็ยังเผชิญกับพายุเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นพายุที่เข้ามาในตอนนี้แล้วก็พายุในการดำเนินชีวิตของเราแต่เราสามารถวางใจได้เพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยชีวิตของเราเมื่อเผชิญในทุกๆอย่างในเช้าวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในหัวเรื่องมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าจากสดุดีบทที่46ข้อที่1ถึงข้อที่11นะคะในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราต้องมั่นใจว่า พระเจ้าเป็นป้อมปราการและปกป้องชีวิตของเราเพียงแค่เราวางใจในพระเจ้าทำไมเราถึงมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าวันนี้นะคะอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องใน4ประการด้วยกันประการที่1ทำไมเราถึงต้อง มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าประการที่1คือเพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังให้กับเราเพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังให้กับเราจากข้อที่1ถึงข้อที่3บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเราในสดุดีตอนนี้นะคะทำให้เราเห็นถึงว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการจะอธิบายให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เดิมในช่วงของอัสซีเรียนะคะที่กำลังโจมตีกองทัพของกรุงเยรูซาเล็มทำให้เขาเห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาไม่สามารถทำทุกอย่างได้โดยกำลังของตัวเองเยรูซาเล็มเนี่ยกลุ่มคนของพระเจ้าไม่สามารถเชื่อต่อต้านกลุ่มคนของอัสซีเรียที่กำลังบุกได้แต่เขาทำให้เขาเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาทำได้คือเขาวางใจในกำลังที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่กำลังที่มาจากตัวเราเองพระเจ้าเป็นกำลังให้กับพวกเขาที่สามารถเผชิญศัตรูที่อยู่รอบด้านแม้ว่าในศัตรูตอนนั้นเขาต้องเผชิญกับศัตรูที่ตัวใหญ่กว่ามีอาวุธที่แข็งแรงกว่าแต่เขารู้ว่าโดยกำลังของเขาไม่สามารถทำได้และเราไม่สามารถเผชิญหรือว่าจัดการได้ด้วยกำลังที่มาจากตัวเองและไม่มีใครนะคะที่สามารถทำทุกอย่างด้วยการพึ่งพาตัวเอง เราทำทุกอย่างด้วยการพึ่งพาตัวเองได้แต่วันหนึ่งเราจะอ่อนล้าแล้วก็จะไม่มีแรงในเช้าวันหนึ่งในวันที่อากาศสดใสนะคะมีชายคนหนึ่งเขาได้เดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่มีแรงทำให้เขาคิดอย่างเดียวว่าเขาทำไมต้องแบกภาระหรือว่าหนักหน่วงกับสุขภาพจิตขนาดนี้แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างที่เขากำลังคิดมันก็เริ่ม ที่จะเข้ามาทีละเรื่องทีละเรื่องจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีแรงที่จะทำหรือว่าแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเขาก็เลยนั่งลงกับพื้นแล้วก็เห็นป้ายหนึ่งสลักไว้ว่าขอแสดงความอาลัยแด่สามีพ่อพี่และเพื่อน ผู้ที่ทุ่มเทมีข้อความต่อไปอีกว่าแต่เขาทั้งหลายอย่างใน อิสยาห์ใช่ไหมคะเขาเห็นข้อความที่เขียนไว้ว่าอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บอกว่าแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ยเมื่อเขาเห็นข้อความเหล่านี้นะคะทำให้เขาเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ดำเนินชีวิตอย่างไร้ประโยชน์แต่เขารู้ว่าในขณะที่เขารอคอยในขณะที่เขาจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เขากำลังรอคอยพระเจ้าที่จะเสริมเรี่ยวแรงใหม่และชายคนนี้นะคะก็มีกำลังขึ้นมาใหม่ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันถ้อยคำนี้นะคะเราคุ้นเคยว่าพระเจ้าก็แตะต้องชีวิตของเราเช่นเดียวกัน ความอ่อนล้าไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย อารมณ์จิตใจจิตวิญญาณเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนและทุกเมื่อ ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นจนถึง ก่อนที่เราจะนอนก็มีเหตุการณ์เหล่านี้วนเวียนอยู่ในชีวิตของเราในทุกๆวันแต่ขอพระเจ้าให้เราเป็นเหมือนชายคนนี้ที่เห็นข้อความเหล่านี้แม้จะเป็นในพระคัมภีร์และไม่ใช่แค่นี้ข้อนี้นะคะที่เราเห็นแต่ข้ออื่นๆก็ยังหนุนใจว่าเราไม่สามารถที่จะเผชิญทุกอย่างได้โดยกำลังของเราในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13ใช่ไหมคะฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13บอกว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังโดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังชีวิตของเราอย่าลืมว่าเราผ่านทุกเหตุการณ์มาได้เราผ่าน เส้นทางเหล่านั้นมาได้เราขอบคุณพระเจ้าว่าแม้ว่าเส้นทางที่ในข้างหน้าของเราจะเป็นอย่างไรต่อไปอย่าให้ความอ่อนล้ามาบั่นทอนในการติดตามพระเจ้าอย่าให้ความอ่อนล้ามาบั่นทอนที่เราเองจะเดินไปกับพระเจ้าในทุกๆก้าวขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะให้ความอ่อนล้าเหล่านี้เป็นเรี่ยวแรงที่เราเองจะพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้นและเราจะ มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าได้อย่างไรประการที่2เรามั่นใจในการปกป้องได้จากพระเจ้าได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบากเพราะพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบากจากข้อที่1ถึงข้อที่3ตอนข้อที่1ตอนท้ายบอกว่า พระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากพี่น้องคะจากปัจจุบันเนี่ยมีหลายคนกลัวว่าภูเขาหรือว่าเมืองเนี่ย จะถล่ม ลงไปในจะถล่มลงอย่างกระทันหันเนื่องจากมีเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นไม่จะเป็นการจากระเบิดนิวเคลียร์แต่ผู้เขียนในสดุดีตอนนี้บอกว่าแม้ว่าโลกจะสูญสิ้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวแม้ผู้เขียนจะเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่แต่เขาก็ยังแสดงความมั่นใจอย่างเงียบๆว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นความช่วยเหลือให้กับเขาในยามที่เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากแล้วก็ช่วยเขาให้รอดจากสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตการเผชิญกับจุดจบของโลกโดยไม่หวั่นนั้นเป็นเรื่องที่ยากแต่พระคัมภีร์กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นความช่วยเหลือและเป็นที่ลี้ภัยให้กับเราใช่ไหมคะเราเป็นเหมือนต้นไม้พี่น้องเคยเห็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นระหว่างถนนไหมคะต้นไม้เหล่านั้นดูเหมือนจะแข็งแรงแต่ถ้ามีรถผ่านไปมาหรือคนเดินผ่านไปมาสิ่งที่เขาต้องเผชิญคือเท้าของคนที่คอยเหยียบย่ำตลอดเวลารถที่คอยผ่านไปผ่านมาไม่ได้มีความแข็งแรงอย่างที่เราคิดแต่เราเห็นได้ว่าแม้เขาไม่ได้มีความแข็งแรงแต่เขายังเติบโตขึ้นมาบางต้นเป็นต้นที่สวยงามด้วยซ้ำ หรือมีรากที่หยั่งลึกลงไปทำให้ต้นนั้นจะเข้มแข็งขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่สวยงามชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันค่ะบางครั้งเราดูเหมือนว่าอาจจะอ่อนแออาจจะไม่มีแรงในการที่จะดำเนินชีวิตในทุกๆวันแต่โดยพระเจ้าที่เป็นความช่วยเหลือกับเราในความทุกข์ยากเราพึ่งพาอะไรในความทุกข์ยากเราขอใครที่จะช่วยและครั้งเรามักจะขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ๆตัวก่อนเพราะเราเห็นได้ชัดเจนถูกต้องไหมคะจนหมดหนทางแล้วเราจึงมาอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่มีทางออกแล้ว ขอพระเจ้าที่จะช่วยเราหน่อย ขอพระเจ้าที่จะประทานสติปัญญาให้กับเราที่จะสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่ให้พระเจ้าเป็นอยู่ลำดับอันสุดท้าย ในการที่เราเองจะขอความช่วยเหลือแต่ขอให้เราให้พระเจ้าเป็นลำดับที่หนึ่ง ที่เรานึกถึงเมื่อเราเผชิญกับปัญหาและสิ่งที่เราต้องมีก็คือเราต้องยอมรับให้ได้ว่าเมื่อเราขอพระเจ้าแล้วพระเจ้าให้คำตอบพระเจ้าทรงตอบอย่างแน่นอนแล้วเราต้องเผชิญอะไรกับหลังที่เราอธิษฐานกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราเรียนรู้ว่า เรายังยึดมั่นที่จะ ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าต่อไหมขอพระเจ้าเมตตานะคะที่เราเองจะไม่ได้ให้สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่จะ บั่นทอนแล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เราหลงจากเส้นทางของพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเราเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้เราไม่สามารถเฉียดก้าวผ่านทุกปัญหาไปได้แต่สิ่งที่เราต้องทำคือแต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้ว่าเราเผชิญได้ทุกอย่างเราผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้โดยความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเรา อาจจะคิดว่าเราได้รับการช่วยเหลือผ่านทางคนอื่นแต่เราอย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าจะเตรียมให้กับเราขอพระเจ้าที่จะช่วยชีวิตของเราที่เราเองจะ ไม่ได้มองความช่วยเหลือของพระเจ้าเป็นแค่ เครื่องมือที่พระเจ้าให้เราเพื่อติดตามพระเจ้า ในเรื่องหนึ่งนะคะของมานาประจำวันบอกไว้ว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังล่าสัตว์กับเพื่อนๆ ใกล้ๆกับ ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพระราชฐานของสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่เนี่ยข้อเท้าของเขาก็เกิดการพลิกอย่างรุนแรงทำให้เกิดการบาดเจ็บระหว่างในการล่าสัตว์เขาจึงบอกเพื่อนว่า ให้ไปรอที่ริมทางเผื่อจะมีรถมาและสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ในขณะที่เขาและเพื่อนๆกำลังพยุงเพื่อนที่บาดเจ็บอยู่นั้นเขาก็เห็นรถคนหนึ่งค่ะเดิน ขับผ่านมาตามถนนแล้วก็ชะลอความเร็วลงและจอดคนที่อยู่ในคันนั้นนะคะเป็นผู้หญิงขับมาแล้วก็ลดกระจกแล้วก็ถามเขาว่าขึ้นแล้วก็บอกเขาว่าขึ้นมาสิ เดี๋ยวเขาจะพาไปส่งในที่พักเขาก็เพื่อพวกเพื่อนๆนะคะแล้วก็คนเหล่านั้นก็ขยเก พาเขาขึ้นรถไปเขาจึงรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นพระราชินีเอลิซาเบธแม้ว่าเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากพระราชินีของอังกฤษอาจจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจแต่เรายิ่งกว่านั้นค่ะเราได้รับการช่วยเหลือจากพระมหากษัตริย์ที่เหนือกษัตริย์อันนี้ทำให้เราเห็นว่ามากกว่านี้พระเจ้าเนี่ย ยังทรงให้เราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือแม้แต่คนในชุมชนหรือว่าใน ที่บาดเจ็บตอนนั้นเขาเห็นว่าพระราชินียังช่วยเหลือชีวิตของเขาแม้เขาเป็นคนที่ธรรมดาทั่วไปเราเองก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีความบาปด้วยซ้ำแต่พระเจ้าช่วยเหลือเราผ่านทางไม้กางเขนผ่านทางความบาดเจ็บของพระองค์ผ่านทางการสละชีวิตของพระองค์ก็ขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นความช่วยเหลือแล้วก็ไม่มีความช่วยเหลือไหนที่พระเจ้าไม่สามารถช่วยเหลือได้ดังนั้นขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าสามารถช่วยเหลือเราและปกป้องชีวิตของเราได้แล้วทำไมเราถึงมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าประการที่3เพราะพระเจ้าทรงสถิตท่ามกลางชีวิตของเราเพราะพระเจ้าทรงสถิตท่ามกลางชีวิตของเราจากในข้อที่4ถึงข้อที่7บอกว่า มีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายทำให้นครของพระเจ้ายินดีคือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุดพระเจ้าทรงสถิตกลางพระนครนครนั้นไม่สั่นคลอนพอรุ่งอรุณพระเจ้าทรงช่วยนครนั้นไว้บรรดาประชาชาติก็อลหม่านและราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลอนแคลงพระองค์เปล่งพระสุรเสียงแผ่นดินโลกก็สลายไปพระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของ ยาโคบทรงเป็นกำบัง อันแข็งแกร่งของเราจากข้อนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าแม้ว่า ท่ามกลางในตอนนั้นนครที่กำลังสั่นคลอนดูเหมือนว่าไม่มีเกราะป้องกันแต่สิ่งที่เราเห็นว่า นครนั้นไม่ได้มีประโยชน์พระเจ้าก็เลยทำลายลงไป ผู้เขียนสดุดีเนี่ยสังเกตว่าสันติสุขของเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นที่ประทับบริสุทธิ์ซึ่งพระเจ้าทรงสถิตอยู่และการสถิตอยู่ของพระเจ้าเป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆนั่นก็คือไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าบอกว่าการมีพระคัมภีร์หลายตอนบอกว่าพระเจ้าเป็นเหมือนแม่น้ำแห่งชีวิตใช่ไหมคะ และพระเจ้าก็เป็นแม่น้ำที่ไม่ขาดสายนั่นคือทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตท่ามกลางชีวิตของเรา และพระเจ้าทรงสถิตกับเราที่ไม่ขาดสายเหมือนกันพระเจ้าไม่ได้บอกว่าวันนี้สถิตกับเราพรุ่งนี้มาอยู่ด้วย แต่สิ่งที่พระเจ้ายืนยันกับเราอีกครั้งคือพระวิญญาณ บริสุทธิ์ของพระเจ้าที่สถิตท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางมหานครของพระองค์คือไม่โคลงเคลงหรือย้ายไปได้เป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลผ่านเหมือนเมืองใหญ่เลี้ยงชีวิตของคนในเมืองทั้งเมืองนั่นทำให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราและการสถิตของพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าได้ทรงแสดงสิทธิอำนาจหรือว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าท่ามกลางชีวิตของเรา พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยได้อธิบายถึงฤทธานุภาพของพระเจ้าโดยพระวจนะอันยิ่งใหญ่แล้วก็อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงค่อยๆคัดคนของพระองค์ออกไปหมายถึงว่าคัดคนที่ต่อต้านพระเจ้าคัดคนที่ต่อต้านพระนามของพระเจ้าเหมือนอย่างกิจการใช่ไหมคะที่เราได้อ่านมีหลายกลุ่มที่ต่อต้านพระนามของพระเจ้าและพระเจ้าก็ค่อยๆทำลายเขาวันนี้ เรารู้จักพระนามของพระเจ้าแต่ถ้าวันหนึ่งเราปฏิเสธพระนามของพระเจ้าเราก็จะเป็นเหมือนคนหนึ่งที่พระเจ้าค่อยๆคัดเราออกไปเช่นเดียวกันมีเพื่อนของข้าพเจ้านะคะได้โพสต์ข้อความลง Facebook ของเธอว่าฉันไม่ได้เหงาเพราะไม่มีเพื่อนแต่ฉันเหงาเพราะมีเพื่อนมากมายฉันรู้ว่ามีคนที่จะกอดและปลอบใจพูดคุยดูแลแล้วก็คิดถึงแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับฉันตลอดเวลาและตลอดไปจากข้อความนี้นะคะก็ทำให้ข้าพเจ้าเห็นว่าเราทั้งหลายเรามีเพื่อนมากมายแต่เพื่อนก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปเพื่อนบางคนไม่ได้รับฟังปัญหาทุกอย่างของเรา แต่กลับเยาะเย้ยหรือว่าซ้ำเติมเราด้วยซ้ำ เพื่อนบางคนเป็นเหมือนของขวัญแต่เพื่อนบางคนก็เป็นเหมือนบทเรียนในชีวิตของเราทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ทำให้ข้าพเจ้าคิดถึงว่าใช่เพื่อนบางคนเพื่อนไม่ได้อยู่กับเราแต่ผู้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาคือพระเจ้า พระเยซูทรงเข้าใจในความเหงาของเราอย่างดีและพระองค์ทรง เห็นความเหงาของเราผ่านทางแววตาแล้วก็น้ำเสียงของเราเมื่อเราอธิษฐานและอ้อนวอนกับพระเจ้าขณะที่พระองค์ทรงเห็นว่าพระองค์ทรง เห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยเผชิญกับความเหงาในรอบด้าน แต่พระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราให้อยู่คนเดียว แต่มีแต่เราที่จะออกจากห่างจากพระเจ้า เราเป็นมนุษย์ที่ย่อมมีเวลารู้สึกว่าเหงาแต่พระเยซูทรงช่วยเราให้รู้ว่าพระบิดาทรงสถิตกับเราและอยู่กับเราทุกหนทุกแห่งแม้แต่ย่างก้าวที่เราเดินพระเจ้าก็สถิตอยู่ด้วย ในโยชูวาบทที่1ข้อที่9บอกว่าเราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลยเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าสถิตทุกแห่งที่เจ้าไปในตอนนี้นะคะตอนที่โยชูวาเนี่ยในตอนที่โยชูวาได้รับตำแหน่งจากโมเสสหลังจากที่โมเสสเสียชีวิตใช่ไหมคะ โยชูวาก็ได้รับให้เป็นผู้นำอิสราเอลแทนโมเสสในการที่จะนำคนอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินหรือว่าดินแดนพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีความกังวลก็คือเขากลัวว่าเขาจะทำไม่ได้แต่พระเจ้าประทานความมั่นใจกับเขาว่า ไป พระเจ้าจะนำ พระเจ้าตรัสถึง3ครั้งในโยชูวาว่าพระเจ้าจะนำและพระเจ้าจะอยู่ด้วย และพระเจ้าจะสถิตอยู่ท่ามกลางชีวิตของเขาทั้งหลาย ดังนั้นวันนี้เราก็เช่นกันว่าให้เรามั่นใจว่าแม้สถานการณ์รอบด้านจะเป็นอย่างไรก็ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางชีวิตของเราแล้วทำไมเราจึงได้มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าประการสุดท้ายประการที่4เพราะพระเจ้าเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เพราะพระเจ้าเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติบทที่8ข้อที่11หลังจากที่พระเจ้าทรงทำพระราชกิจของพระเจ้าอย่างมากมายแล้วก็ทำสิ่งที่เกิดขึ้นในข้อที่8ถึงข้อ11เนี่ยทำให้เราเห็นว่าธรรมิกชนเนี่ยเห็นถึงความยิ่งใหญ่แล้วเขาก็ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า บอกว่ามาเถิดมาดูพระราชกิจของพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงทำให้แผ่นดินร้างเปล่าในแผ่นดินโลกอย่างไรพระองค์ทรงทำให้สงครามสงบจนถึงปลายแผ่นดินโลกพระองค์ทรงหักคันธนูและฟันหอกเสียพระองค์ทรงเผาโลกกลมด้วยไฟจงนิ่งเสียและรู้เถิดเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกพระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลายพระเจ้าของยาโคบทรงเป็นกำบังอันแข็งแกร่งกับเราในตอนนี้น่ะทำให้เราเห็นว่าเรายังเห็นถึงข้อสุดท้ายว่าพระเจ้ายังเป็นที่กำบังเข้มแข็งให้กับเรา แต่ในข้อที่10บอกว่า ให้เรารู้เถิดว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าและเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติพระราชกิจเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงนำสันติสุขเนี่ยมายังประชากรของพระองค์พระองค์ทรงเรียกให้ประชาชนวางใจในพระองค์และรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่มีพระอื่นใดสามารถทำได้พระเจ้าทรงเป็นที่ยกย่องทั่วแผ่นดินโลกถ้าเราอ่านในหลายๆบทใช่ไหมคะเราจะเห็นว่า จงยกย่องสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระนามของพระเจ้าจงสรรเสริญถึงพระราชกิจของพระเจ้าจากสดุดีทั้งเล่มทำให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและในตอนนี้ก็เขียนถึงการยกย่องว่าพระเจ้าทำอะไรบ้างในชีวิตของในตอนนั้น เชลลี่เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งของอเมริกันนะคะตั้งมือถือของเขาเตือนทุกเวลาบ่าย 3:16 น.เป็นสิ่งที่ปกติเราจะตั้ง 3:10 น.จะตั้งเป็นเลขตรงกลมๆใช่ไหมคะแต่เขาตั้งว่าบ่าย 3:16 น.ของทุกวันเนี่ยเขาจะหยุดพักจากทุกอย่างเพื่อจะสรรเสริญพระเจ้า และขอบคุณพระเจ้าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาและระลึกถึงความดีของพระเจ้าแล้วเขาจะพูดกับ พระองค์ตลอดทั้งวันว่า เขาขอบคุณพระเจ้าว่าเขาเผชิญกับอะไรมาบ้างเขาขอบคุณพระเจ้าว่าเขา ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้อย่างไร เขานึกถึงความดีและการทรงสร้างของพระเจ้าเขาขอบคุณพระเจ้าที่เขายังตื่นขึ้นมา ได้เห็นท้องฟ้าที่พระเจ้าสร้างเขาเห็นต้นไม้ที่พระเจ้าสร้างแล้วเขาก็พูดยกย่องชื่นชมความสนิทสนมที่เขามีต่อพระเจ้าเขาบอกว่าเขาขอบคุณพระเจ้าที่เช้าวันนี้เขาได้อธิษฐานกับพระเจ้าเขาขอบคุณพระเจ้าตลอดทั้งวันนี้เขาได้พูดคุยกับพระเจ้าในทุกๆที่ที่เขาไปพี่น้องคะขอให้เราเป็นแบบนั้นที่เรายังจะยกย่องและพูดถึงการทรงสร้างพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในทุกที่ทุกที่ที่เราอยู่เช่นเดียวกันเราใช้เวลาอะไรกับพระเจ้าลองให้เรากลับไปแล้วก็ใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันบ่าย 3 โมงทุกๆวันก่อนนอนเราจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ พูดถึงสรรเสริญพระเจ้าเราใช้เวลากับอะไรมากที่สุดและเราใช้เวลากับพระเจ้ากี่นาทีเราเฝ้าเดี่ยวกี่นาทีเราอธิษฐานกี่นาทีเราเล่นมือถือกี่ชั่วโมงอันนี้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าหลายครั้งเราให้เวลากับมือถือ 2-3 ชั่วโมงแต่เราให้เวลากับพระเจ้า2นาทีในการอธิษฐานเราให้เวลาอธิษฐานพระคัมภีร์5นาทีแต่เราไปตลาดไปพบปะกับเพื่อน 2-3 ชั่วโมงขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะ ให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากขึ้นเราอยู่ในโลกที่เปลี่ยนไปแล้วเราไม่รู้ว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเวลาไหนอย่าให้เวลาของเราอยู่กับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์พระคัมภีร์บอกว่าในเส้นทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ทุกทางดังนั้นให้เราศึกษา อย่าให้ชีวิตของเราใช้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีจุดเป้าหมาย แต่เราให้ชีวิตของเราอยู่กับการนมัสการพระเจ้าเมื่อถึงเวลาวันอาทิตย์ก็มานมัสการพระเจ้าเมื่อถึงเวลาเข้ากลุ่มเซลล์เราก็เข้ากลุ่มเซลล์เมื่อถึงเวลาที่เราเองจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อพระเจ้าก็ให้เราทำอย่างเต็มที่ ในอิสยาห์บทที่11ข้อที่บทที่25ข้อที่1บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์และสรรเสริญพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ได้ทรงทำการอัศจรรย์ตามแผนงานอันซื่อสัตย์และแน่นอนที่มีไว้นานแล้ววันนี้นะคะขอให้ชีวิตของเราได้นำความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปสู่ผู้อื่น แล้วก็เพื่อผู้อื่นจะได้เห็นแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าร่วมกันกับชีวิตของเราอาเมนไหมคะจากพระคัมภีร์สดุดีบทที่46ข้อที่1ถึงข้อที่11เนี่ยทำให้เราเห็นถึงเหตุผลว่าทำไม เราจึงได้มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าสรุปไว้4ประการคือ 1. เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังให้กับเราประการที่2คือเพราะพระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลือในยามยากลำบากในชีวิตของเรา และประการที่3คือเพราะพระเจ้าทรงสถิตท่ามกลางชีวิตของเราและสุดท้ายคือเพราะพระเจ้าทรงเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติพี่น้องคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าปกป้องชีวิตของเราและสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าเราสามารถมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าได้มากขึ้นจากพระธรรมในตอนนี้มีโอกาสให้เราได้ทำแล้วก็ขยายพันธกิจของพระเจ้าออกไปเมื่อพระเจ้าเรียกเราให้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระองค์แล้วก็ขอให้เรามั่นใจว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสัญญาชีวิตต่อชีวิตของเราพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จจนกว่าวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเมื่อเราวาง ก็ขอให้เราวางใจแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าพร้อมที่จะปกป้องชีวิตของเราในทุกสถานการณ์พร้อมเป็นความช่วยเหลือให้กับเราเมื่อเราพบเจอกับสถานการณ์ที่ดูว่าเป็นไปไม่ได้พระเจ้าเป็นกำลังให้กับเราเมื่อเรารู้สึกอ่อนล้า พระเจ้าสถิตกับเราเมื่อเรารู้สึกว่าเรามองไม่เห็นใครเวลานี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ